มีข้อกฎหมายที่อยากจะพูดให้กับประชาชนฟังนะครับ คืออย่างนี้ครับไอ้เรื่องอายุความเนี่ยนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็ทนายหลายคนก็ให้ข้อมูลไปทางโซเชียลนะครับเขาก็ให้ข้อมูลถูกนะแต่ว่าเหมือนกับว่าประชาชนนะจะเกิด ความเข้าใจผิดนิดนึงนะครับอย่างเช่นเรื่องบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเราก็ค้นในโซเชียลอ่ะเราก็จะเจอว่ามีอายุความ2ปีใช่ไหม บัตรเครดิต มีอายุความ2ปี นะครับทีนี้ประชาชนก็มาถามว่าอ้าวอาจารย์ อันนี้ผ่านมา 7-8 ปีแล้วนะหรือบางทีผ่านมาเกิน10ปีแล้ว ทำไมเขายังทวงหนี้ นะทำไมเขายังมายึดทรัพย์อันนี้นะครับก็อยากจะพูดประเด็นนี้ต่อนะครับคือ อายุความเนี่ยมันก็คือระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าหนี้เนี่ยมาฟ้องคดีต่อศาลหนี้ที่ขาดอายุความแล้วเนี่ยกฎหมายให้สิทธิ์ลูกหนี้ไว้เนี่ยแค่เพียงว่า ถ้าเจ้าหนี้มาทวงหรือมาฟ้องเนี่ยนะครับ ลูกหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ได้ นะซึ่งถ้าลูกหนี้เนี่ยได้ให้การต่อสู้เรื่องอายุความโดยถูกต้องศาล ก็ชอบที่จะพิพากษายกฟ้องได้ก็คือลูกหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหนี้ที่ขาดอายุความนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหนี้ระงับยังถือว่ามีหนี้อยู่นะฉะนั้น แม้ว่าหนี้บัตรเครดิตคุณเนี่ยจะขาดอายุความเกิน2ปีแล้วนะถามว่าเจ้าหนี้ทวงได้ไหม คำตอบคือทวงได้อะจนตายอะ ตายแล้วยังมาทวงกับทายาทเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนี้ที่ขาดอายุความไม่ได้ทำให้หนี้ระงับโอเคไหม นี่คือเรื่องแรก นะนี่คือ เรื่องที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ ประการที่2คือ หนี้ที่ขาดอายุความเนี่ยเจ้าหนี้ยังฟ้องได้ นะแต่กฎหมายให้เป็นหน้าที่ของลูกหนี้ที่ต้องมายื่นคำให้การต่อสู้คดี นะครับถ้าไม่ให้การต่อสู้คดีเนี่ยศาลไม่มีอำนาจในการยกอายุความทางแพ่งขึ้นวินิจฉัยให้ ฉะนั้นเนี่ยศาลก็จะพิพากษาให้ลูกหนี้รับผิดฉะนั้นประชาชนหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยหนี้ขาดอายุความแล้วเจ้าหนี้ฟ้องมาปล่อยจอยเลย โอ้อันนี้คุณพลาดอย่างสำคัญเลยนะครับเจ้าหนี้ฟ้องมาคุณบอกเอ้ยคุณอ่านใน Google มานะฮะหนี้ขาดอายุความแล้วคุณปล่อยจอยเลยไม่ทำอะไรเลยนะครับงานงอกเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ให้การต่อสู้คดีเนี่ย ศาลพิพากษาให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ นะศาลไม่มีอำนาจยกอายุความทางแพ่ง ขึ้นวินิจฉัยให้เองนะครับ ถ้าคดีอาญาเนี่ยยกขึ้นวินิจฉัยให้ได้แต่อายุความในคดีแพ่งเนี่ยไม่ได้ อันนี้คือเรื่องที่2เนี่ยซึ่งคุณก็ต้องติดต่อหาทนายความใกล้บ้านหรือที่คุณรู้จักหรือที่คุณสะดวก ในการยื่นคำให้การต่อสู้คดีเรื่อง อายุความนะนี่คือเรื่องที่2นะครับถัดมาที่3จะเป็นกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ย เขาฟ้องคดีภายในอายุความนะแล้วก็ ลูกหนี้เนี่ยนะครับไม่ยอมไปศาล นะไม่ยอมไปศาล ผลก็คือศาลก็พิพากษาให้แพ้คดีไปนั่นแหละไม่ไปก็ไม่ไปก็แค่นั้นแหละนะครับก็เข้าสู่กระบวนการเรื่องการขาดนัดอะไรก็ว่าไปทีนี้พอศาลพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เจ้าหนี้ได้ไปก็คือตัวคำพิพากษานะภาษาชาวบ้านคือได้กระดาษ ถ้าอยากจะบังคับชำระหนี้เนี่ย นะเจ้าหนี้ต้องไปดำเนินการบังคับคดีนะครับซึ่งก็จะมีระยะเวลาคดีอยู่10ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา ทีนี้นะครับพอมีคำพิพากษาปุ๊บระยะเวลาผ่านไป 2-3 ปีนะครับเจ้าหนี้โทรมาทวงลูกหนี้นะหรืออาจจะเป็นบริษัทที่ซื้อหนี้มาทวงลูกหนี้นะครับลูกหนี้ก็จะเข้าใจว่าโอ๊ยหนี้เนี้ยมันเกิน2ปีแล้วนี่ขาดอายุความไปแล้วมาทวงอะไรอันนี้ ไม่มีข้อต่อสู้นะครับอันนี้คือเคสนี้มันเป็นกรณีที่เขาฟ้องคดีภายในอายุความ แล้วลูกหนี้เนี่ยไม่ได้ไปต่อสู้แล้วศาลพิพากษาให้แพ้คดีไปแล้วเจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์บังคับคดีได้ นะภายในระยะเวลา10ปีฉะนั้นเคสนี้ไม่ใช่เคสของการขาดอายุความนะฮะ เคสนี้เป็นกรณีที่เจ้าหนี้ได้ฟ้องคดีภายในอายุความและศาลมีคำพิพากษาแล้วฉะนั้นเจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะ บังคับคดีได้ ภายในเวลา10ปี อันนี้อยากให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขาดอายุความ แล้วก็สุดท้ายหนักกว่านั้นนะครับหนักกว่านั้นก็คือเจ้าหนี้ฟ้องภายในอายุความหรือฟ้องเมื่อขาดอายุความก็แล้วแต่นะครับแต่ลูกหนี้เนี่ยไม่ได้ต่อสู้คดีศาลจึงพิพากษา ให้แพ้คดี ทีนี้แหละ ระยะเวลาผ่านไปหลายปีเลยนะครับหลายปีเลยก็มีการมาทวงหนี้ลูกหนี้เข้าใจว่าเกิน2ปีแล้ว ขาดอายุความและทวงไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับก็ทวงได้อยู่ที่บอกว่า เมื่อ ศาลพิพากษา แล้วเนี่ยนะคุณก็ยกระดับกลายเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเจ้าหนี้สามารถบังคับคดีได้ภายใน10ปีนะครับ ทีนี้ถ้าพ้นระยะเวลาบังคับคดี10ปีไปแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับอันเนี้ย ถ้าเป็นนักศึกษากฎหมายก็จะตอบแค่ว่าเจ้าหนี้ก็หมดสิทธิ์ในการบังคับคดีเจ้าหนี้ก็หมดสิทธิ์ในการบังคับคดีนะแต่ว่า ถ้าไปดูเรื่อง ความระงับแห่งหนี้เนี่ย กฎหมายก็ไม่ได้เขียนให้อยู่ในเรื่องความระงับแห่งหนี้เหมือนกันนะ ฉะนั้นผมก็มองว่าหนี้ก็ไม่ระงับ เจ้าหนี้ก็ยังทวงต่อไปได้เพียงแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตั้งเรื่องยึดทรัพย์ หรืออายัดทรัพย์อะไรของลูกหนี้นะครับประเด็นนี้ในทางตำรากฎหมายก็อาจจะไม่ได้เขียนกันประเด็นถัดมานะครับอย่างที่บอกไปว่าหนี้ที่ขาดอายุความเนี่ยมันไม่ทำหนี้ระงับนะฉะนั้น ถ้าลูกหนี้ไม่ทราบ นะครับไป ชำระหนี้ให้หลังจากขาดอายุความ ผลเป็นยังไงนะครับผลเป็นยังไงผลก็คือที่ชำระไปแล้วอะ ไม่มีสิทธิ์ได้คืนเพราะว่าหนี้ยังมีอยู่ ฉะนั้นต้องเช็คสิทธิ์ตัวเองให้ดีถ้าขาดอายุความมีสิทธิ์ในการปฏิเสธเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ทวงแต่ถ้าเกิดเราเผลอจ่ายไปนะถ้าเกิดเราเผลอจ่ายไปก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คืน นะมีกรณีไหนอีกนะครับมีกรณีที่นะเป็นหนี้ปุ๊บนะครับลูกหนี้ตายลูกหนี้ตายเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องฟ้องทายาทลูกหนี้เนี่ยภายในอายุความมรดกนะก็คือ1ปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้รู้ว่าลูกหนี้ตายปัญหาแบบเดียวกันเลยครับว่าถ้าเจ้าหนี้มาฟ้องเมื่อขาดอายุความมรดกคือฟ้องเมื่อเกิน1ปีนับแต่รู้แล้วคดีก็ขาดอายุความ แต่ก็เป็นเรื่องของทายาทของที่ต้องยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้นะครับ ถ้าไม่ยกศาลก็ไม่มีอำนาจในการหยิบยกอายุความเนี่ย ขึ้นมาวินิจฉัยให้ ก็ถูกพิพากษาให้แพ้คดีอยู่ดี เจ้าหนี้ก็มายึดทรัพย์ได้เพียงแต่ว่าในกรณีเวลาจะยึดทรัพย์เนี่ยนะครับจะต้องไปยึดทรัพย์ในกองมรดกของผู้ตายไม่ใช่มายึดทรัพย์สินส่วนตัวของทายาท ระยะเวลาคดีก็10 ปีเช่นเดียวกัน นะ ฉะนั้นลูกหนี้ ที่คิดว่าคดีขาดอายุความต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ต้องหาทนายความในการยื่น คำให้การต่อสู้คดีไม่ใช่ว่า รอให้ผ่านไป2 ปีแล้วนึกว่าขาดอายุความบางทีไม่ได้ขาดนะครับบางทีก็ฟ้องไปแล้วคุณไม่ไปศาลเองศาลพิพากษาให้แพ้คดี นะอยู่ในระยะเวลาเข้าดี10 ปีเขามาทวงนะคุณก็ คิดว่าโอ๊ยมันเกิน2 ปีแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ขาดอายุความคือ เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดมีชำระบางส่วนก็คือเกิน2 ปี นับแต่วันที่ชำระครั้งสุดท้าย แล้วเขาฟ้องเมื่อเกิน2 ปีนับแต่นั้นขาดอายุความแต่เขาฟ้องได้แต่ คุณก็ต้องหาทนายความไปยื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับ